พี่น้องสบายดีเอฟซีทุกท่านพอกันติดการพี่น้องกระส่องสาบุไรพวงกัญญาบายบายพี่น้องเลยสบายดีเอฟซีฟังไทยฟังดาวเรือจุดต่างทิศพี่น้องเจ้าวันนี้แค่น่ะจีนออาจะผาไปทางไหนใช่แค่มาจุดไปนอนไลเนาะยาอยากใส่อะไรน้องแค่น่ะเชีอนเจียแดงอันควายไหลนะควายไหล เห็นหน้าเห็นตาเลยหอยแขนเป็นยังแก่สาจูปจ้านี่ังากยอางเลาปส่งใ้ไม่มีไปถุงูกทางนกินเต่านมอ้าวอ้ายกินอีกอ้าอ้กินอะเกลน้องแค้น หออเสื้อผ้าเอาไปอีกเลยพี่นอ้องเอ้ยติดวันเสาร์แล้วครับไปหา่อแล้วเนาะไปหาผอ,อคนมีหลาย่อนั่นนี่แล้วมันวันเสาร์ไปนอนน้ำ่อบอกพกหนาพกตายอย่าก่อนอาบแลวน้ำนะอ้าเลยอาเลวเราไปพูดอุบอาบอีก เป็นนันทกินเค้กเมื่อคืนนี่น้องแคนโมเคยกินจตกเกียบปะเฉอะยุกเมื่อคืนนี่กินขสาวก็เังเลยเมื่อนะเมนี้นะยังไ่ทันได้กินอ๋อคือบปกินเขาวสิฟองเพลนี่นั่นทไว้ลูกบอยเออลูกเจ้าท่านได้กินเขาว ใม่ทับครับใม่ทับ <laughs> เด็บมันออกแล้วมันโป่งใหม่เด็บมือจ้าคือปัตต์ในแคขนเมื่อเนี้มันดำนะฮะใหม่จิมออกไปหมฮะจิมออกลูกทนมาไวพี่นอ้องเพราะวา่าวันเสาร์วันทีดน่ะ <laughs> เลยมีจะเอารถคันนี้ไปโรงเรียนจากกรุงคีรถขนาดไปกับแม่มี ทนไม่ไหวเลยเผาไปหาลุงบอยจ้ะสิไปนอนนำลุงบอยบมย่หยานบ่ไปนองเคนไม่หยานนี่คำว่ายานยังเลยไปนอนนำหอมีหอมีหอ,อสองคนพี่น้องเยังพี่นอนในแท้ยสละนะนอนน้ำเงิน เอ่้วย่นอนะพาะน่นหลุมนพาะนอนลำเพาะพี่น้องวันนี้นั้นได้ยังไงเสือฝานะได้จักสุดยังไงเสื่อข้ยงบ่ใส่เอาหมอนะใส่เอาแล้วเล็บหมอน ไอหมวกกันนะพอ่พอว่าเอาไปยัดสินะเต็มเต็มหยัดเลยพีน่น้องนี่ปะะา่าวะฮิจิบนะฮิท่องฮิซองขาขึ้นมาเลยนั่งบอกนั่นนี่ตัวน,นี้ก็ฮิขึ้นมาตัวน,นี้ก็ฮิขึ้นมาฮิขางเดียวเลยค่ะฮิขางเดียวมันนั่นระด้านน,นั่นกระจับพิลงฮิลงมันจังหวะเพ่ีกอันหนึ่งยันมันเตะ อาทิตย์เลี่ามาตตีบยากไปน้ำบ่อันียนกระเป๋าอันมแนตีบกระเป๋าไปองเรียนโอ้มีเงินอีเรืนี่เขามนไปยยาเืีอยายาพิพี่ เป็นยังเป็นวัดซื้อย,ยาดีวัดลูกล่ะอย่าไปซื้อยาที่พี่ยาดีวัดยาดีวัดยาดีวัดอาการนับบสบายเป็นวัดยังอย่งางไปนอนนะเพาะเพาะนี่ให้หลดหลดลด้อ เออในแม่ไม่มีไงไม่มีกิม่มีเปีนนยกเนอหยาบหยทนบาไว้พี่น้องต้นหอบเสือผาไปอีกแล้วหอบเสือผาไปหาพ่ออีกเลยนาพ่อบอยอีกเลยบอแต่ยุดหงเียนมือนวดเสาฉีดแต่เหลือ,องเงียนไปเลย เาฟิดป,ปากาาา็มาใส่มันอันนั้นลมลมพี่น้อยลมหนาวหนาวหนาวแห้งแท้ๆโถๆวลมเนียมาท่านได้กินข้าวโอ้วนฉันเดี๋ยวสิบอกนุองบอาแหละว่าน้องน้อง ป้ายเบอกเพื่อนเดอ้อว่าลูกชายเพื่อนพ่ะท่านได้กิน,ขนเขาพระท่านได้ยา,อ,ยาอักยังบริยาอักได้อร่อยขนาดนี้เราไปขเขาเย็นตะนแรงอันนะอันซื้อยาเป็นวัดบ่ฮะเป็นวัดแต่เื้อยาดีวัดเอาฮะซื้อยาทิพย์มันแห้งยาทิพย์นะเขามีแต่ซื้อยาแห้งกินบอกบอกแล้วเดอ้อ บอกล่าว่าิไปนอนบ่ก <T> นีกนบอกะ้นนี่ปดธบอกแต่ขึ้นว่าิไปนอนน้ำลงบอยปกหน้ายังลูกนะจะปกที่ลูกหน่ะใสิปอกหนาลงอยนี่เลยนีเตะปัจะรุดปุกดึงขึ้นดึงดึงทางงอนไปขเออบิสิบอกมันพกหนาอันนี้กรบตัดเออดีแนี่ ต่ป๊กน่ะเงี้ยทะเลทะเลทะเลเห็นปีชางเลยอุ้ยดุขจาวดุขจาวเข่าเข่าแห้งโตรหาโตรหาแต่เมื่อคืนเราแบบมาลดเราแบบว่าเธอบอกลุงตั้งแต่เมื่อคืนนี่โตบอกพอเพิ่นสิไปนอนนั่งมือนีออิ๋วสัสเข่าก็จะหอมมากิน เป็นวัดกับวาอยู่อีกเป็นวัดไปผุดเนะ่ยอยากกินบอกแล้วเดินเขาเป็นวัดเขากินนันยินบ่ได้เนะี่ย้ากินเย็นมันก,กนเป็นแห้งกว่าเก่าอย่ามุนติลุมาสิคะ ငယကေင်းငာေကျကေင်စေူာေင်နစ်ကာေင်ကေင်ကရာင်ငိုရေင်တေင်ကေင်ပြေင်သေင်က อาเกลนอนเลยได้กินขขาวก็ยังสะอ,อันนั้นได้กินบะยำเม,มื่อคืนนี่ได้กินเพชรยุ มึนนงได้โหลดคอนนั้นไม่เพ่เลยโหลดแค่ไหนมันเป็นเพ่ไม่หนีขคือได้ขี่โหลดน่ะพ่อโหลดเพ่เปนเป็นยังอืมโหนดบางแน่นกับเพ่บุ๊บี้ไปเตะกระจายกระจายเลยโหบดไปแป้งบ่หึบหไดแป้งบ่ปุี่ย รถกับพี่ใครเนี่ยแต่เป็นบืดเป็น,นวันสาร์วันถิดไปนอนอยู่บนงานบริพันธ์ยังปะโอเคพันเอาเล็กนี่เด้อนี่แหละ bây giờ <laughs> con phụng phân để đưa <laughs> ngay, phân là cấm vào bỏ rồi <laughs> nếu vào lạp, một hôm nữa hôi nhang lợi mình nhang bạch nhau nha nha, đi vắt đi ai lộn, đúng bòi ơi ทั้งไอทั้งเป็นวัดถือเอาว่แพนะไม่มีว่แพแพจีดจิดมุกนัไนและอ่ะไอพี่น้องเอ้เป็นจักมือหรือเป็นตะเฮงเป็นวัดนะอืม ตะมือลบมา,เ,าเจะกินสมพ่นธ์แค่นี้กินสมนานีงกินสมบัติกินสจบจะก่อนจะไปขเข่ามาทานกินโอเคพี่น้องแม่มีสิเด็ดไปสง่งเลย ไปส่งลูกทรายิ่นสะก,กดกไปส่งลูกทรายสะก,กด่ดอพี่นองง้อยทรายอยาาไปแห้งมาหาเนกที่ดับน้ำพระจกักอยากไปยึดของกันคับนแล้วมีที่แล,แลไปส่งไปยืนริมแม่แหงประตนทุกคนกิบหนาพอกัอนใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดี